ไอ้พวกที่มันใส่จอนนี่นะครับ ให้มึงมาเป็นกูมึงสิเข้าใจอะไรอยากให้มาเห็นแววตาของความเดือดร้อนของชาวบ้าน
เกิดเรื่องขึ้นมาจังสิคันบ่คือเห็นจอนนี่จักสิไปคือเห็นไผน้อแนว
อ่า เสียอย่างเดียวเลยผมได้ทำหน้าที่เต็มที่เลยเด้อครับเด้อในฐานะตำรวจไทย
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆจอนนี่จะเป็นสิบ่ลืมบุญลืมคุณ
นะครับ โอ้ครับจำได้บ่โต๊ะนี้เนาะมือแรกเนาะ
อืม จ้าจำได้จ้า
เออบอกกลับมาละ ผมรู้สึกเอ่อ จีจังไงล่ะ ถามว่าเมื่อยบ่ผมบอกว่าผมบ่เมื่อยดอกพี่น้องประชาชนเดือดร้อนกว่านี้นะครับ
จ้า จ้า
ผมก็ทุ่มเททุกอย่างทั้งๆที่ภารกิจกะเยอะแยะมากมาย
ขอบคุณก็จักสิเว้าคำใดแหน่เนาะโอ๊ย
เนาะจักสิเว้าความ
เออ
บ่มีคำสิบรรยาย
ใดโอ้ยจะแม่น
ครับ
ดอก
ที่สำคัญ
คันบ่มีหัวหน้าก็จักสิว่าจั่งใดล่ะเป็นที่
ที่สำคัญเด้อ
จ้า
พึ่งสุดท้าย
ผมสามารถจับตัวจริงได้พร้อม
จ้า
พร้อมหลักฐานทุกอย่างนะครับเนาะบ่ทราบว่าได้เห็นคลิปที่ปล่อยไปไหนยัง
เห็นอยู่จ้า
เห็นเนาะ
จ้า
หลักฐานทุกอย่างชัดเจน
จ้า
หมายจับกว่าจะออกได้ผมแลหน้าแลหลังกับพนักงานสอบสวนหน้าโพ
จ้าเพิ่นไปนำอยู่บ่จ้ามื้อไปจับ
บอเพิ่นก็คืออ่าส่วนของร้อยเวรเพิ่นก็บ่ได้ไปแต่ทีมสืบสวนเพิ่นไป
โอ้ที่
อ่าก็ผมเอิ้นไปทั้งหน้าโพทั้งมงสามสิบ
จ้า
ทั้งกองสืบรวมกันตอนจับกลุ่ม เป็นการทำงานรวมกันแต่กระบวนการตอนสืบสวนก็จังเอื่อยเห็นแหละ
จ้า
เอาจนแล้ว
จ้า
คอนโทนกันโทรคุยกัน จนมามือนี่มือว่านเนาะ
จ้า
มันกระโพด
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
มันกระโพดบักผากนี่เนาะ
เฮ็ดจั่งใดล่ะหัวหน้าบัดนี้มันแล้วไปจั่งซี้ก็ว่า
โทษก็หนักอยู่ครับ
ตอบแทนอิหยัง
ว่านะ ตอบว่าสิตอบแทนบ่
หัวหน้า
ผมบ่ต้องการแม้แต่สลึงเดียวเด้อเออบาทเดียวสลึงเดียวเอา
จ้า
คนจังผมผมเป็นตำรวจแนวนี้นะครับ ผมมีหน้าที่ที่ต้องมารับใส่พี่น้องประชาชนอยู่แล้ว นะไอ้สิว่าสิมาเรียกรับเงินรับทอง บ่มีทางผมยังจำคำเว้าแล้วแลกเอื้อยได้
จ้าแม่น
ผมที่เอื้อยเว้า ย่างบอกว่าหัวหน้าเอาน้ำเท่าใดว่าซั่น
จ้า
อย่าบอกจังซี่กับผมผมบอกเลยว่าคัน ผมมายืนอยู่จุดนี้ผมพี่น้องเขาถูกใจกับพ่อแห้งแล้วยังสิไปเอาเงินน้ำเขาอยู่บ่ตำรวจเออ
จ้า ก็เกรงใจตัวเราหัวหน้า
ขึ้นซื้อว่าโล่งขึ้นนาเนี่ยโล่งพักโล่งจำนำโล่งบานไม่มีใครอยากไปดอกเอ้ยเออแม่นบ่ล่ะ
จ้าแม่นอยู่ถ้าบ่มีเรื่องมีราวเนาะ
คันไม่มีเรื่องมีราวบ่มีใครอยากไปดอกเป็นไงเห็นคลิปบ่ สาใจบ่ สาใจอยู่เนาะ
โอ้ยจะแม่น
แล้วไทยบ้านไทยเมืองเขาเห็นเขาเขาเขาซาเนี่ยบ่เขาเว้าเนี่ยเขาเว้าชื่นชมตำรวจเนี่ยเขาบอกว่า
จ้า เขาก็เว้าอยู่เออ
ชื่นชมอยู่ค่ะ
แม่นบ่
แม่นค่ะ
ชื่นชมอยู่เนาะ
จ้า
เพราะว่าตำรวจไอ้
เขา
อั่นจับได้เนาะ
อืม
แม่นบ่
เขาก็ว่าตำรวจเก่งเพราะว่าเนาะ
เพิ่นบอกบ่แล้วคือพ่อใหญ่อยู่เถียงแล้วว่า
เออตำรวจเก่ง ตำรวจเก่งเนาะ
โอ้ยเพิ่นก็ว่าจอนนี่เป็นหน้าแนวนี้วะเลาคือเก่งแท้วะเลาคือเก่ง
เออมันบ่แม่นเรื่องง่ายเลยเคส
อ่า
แม่น
ในลักษณะนี้ตามหลักแล้วมันต้องเป็นการทีมระดับ สูงระดับตอล่อระดับบชที่เขาต้องทำเพราะว่ามัน มันเป็นงานศาสตร์ศิลปศิลปะของขั้นตอนการสืบสวนกว่าจะสืบสวนหาตัวผู้ก่อเหตุแม่นบอกเอ้ยเออ
แม่นจักอันใดอันใดโอ้ยแม่น
แล้วกว่าจะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลให้ศาลขอออกหมายจับมาแล้วก็ออกหมายจับแล้วคันแม่นจับนี่คันจับจักโตจริงหรือโตปลอมเลยเบิ่งจากจอนนี่สืบข้อของแท้นะเห็นป่ะ
แม่น แม่น อืม
มือถือมันอ่าเออผมถือมาเนี่ยไอ้ตรงนี้ล่ะ
ก็ก็เปิดเบิ่งอยู่บ่อันมือถือนั่นแม่นอยู่บ่
ฮะ
เปิดเบิ่งมันก็มีอยู่บ่ในบ้าน
แมนเบิร์ดเต็มที่มันล่ะนี่เด้เอาเอ้ยให้ผมเอ้ยเบิ่งเห็นบ่นี่
อืม
ชัดเจนมือถือมันเห็นบ่มันก็เส้นนี่ให้พี่น้องเขาได้มั่นใจว่าตำรวจไทยจังจอนนี่
โอ้นี่เด้โอ้ยหูอันนี้เด้หูเพิ่นเนาะ
เออ เออยังจอนนี่
เนี่ยเขาเอิ้นบักหัวงูเห็นบ่งูอยู่หัวมันเขายังว่านี่
อ่า อ่าจังไดก็ อ่าดีใจนำครอบครัวและชาวบ้านนะเอ้ยเด้อถึงว่ามากก็ยังน้อยๆก็ยังน้อยๆก็อบอุ่นขึ้นเพิ่มในระดับหนึ่งแต่ที่ผมได้ทำหน้าที่ของคำว่าตำรวจไทยซอยพี่
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
โอ้ยอย่าว่าบ่มากเด้อมากหลายอยู่ปานนี้ล่ะ
น้องเฮา ครับ ก็มือศาลส่งฟ้องฝากขังเรานะศาลส่งฟ้องฝากขังเลยคันพี่น้องเขาสิประกันโตกับประกันโตสันศาลเออ
อืม เขาให้ประกันตัวอยู่บ่เนี่ย
กบลูเป็นอำนาจของศาลครับโทษสามปีขึ้นอยู่แล้วโทษนี่ผมจัดหนักอยู่นะครับอ่าก็มันก็รับสารภาพเบิดผมทาอ่ามันก็รับสารภาพทั้งคลิปทั้งยังผมก็แนบไว้เข้าสู่กระบวนการของทางศาลเบิดนั่นแหละอ่าก็มันก็ตัวจริงนั่นแหละ
โอ้ นี่
มือถือมันก็นั่นแหละเปิดในเมียนเบิดคลิปในการนั่นเหลือแต่ผมสิเอามือถือมันทักมาหาเอื่อยตอนนักคณะจับกลุ่มดิ
ก็มี อืม อืม
แม่นบ่ล่ะเออก็ทุกอย่างชัดเจนและยืนยันได้ว่าตำรวจไทยดำเนินการทุกอย่างให้ประชาชนอบอุ่นใจเชื่อมั่นว่าผมเต็มที่เอื่อย
จ้ะ
เมื่อยเอื่อยเมื่อย
แม่นอยู่ดอก
แล่นหน้าแล่นหลังเฝ้ายุ่นคุณแล่นไปม่วงสามสิบแล่นไปหน้าโพมันบ่เป็นไก่ๆได้เนาะก็อ้อมหน้าอ้อมหลังในแล่นประสาน
จังว่ามันเกิดเรื่องขึ้นมาจังซี่นี่คันบ่คือเห็นจอนนี่จักสิไปคือเห็นไผน้อแนว
อ่า เสียอย่างเดียวเลย
จ้ะ
ด้วยอำนาจหน้าที่ผมมันมีน้อยผมก็น้อยใจเจ้าของอยู่ดอกใจผมเนี่ยผมอยากซอยพี่น้องเขาได้อีกหลายๆคนผมเป็นผู้รับการปฏิบัตินะครับคันผมมีอำนาจในการสั่งการพี่น้องบ่ได้ดูเดือดร้อนทำจำนี่หรอกผมบอกให้ผมนี่ถ้ารับสร้างคำสั่งพี่ฮูบอจากที่ผมจะประสานงานกับสภ.หน้าโพเนี่ยเขาเป็นพนักงานสอบสวนเขาพันโทผมได้ด่าผมสิไปสั่งเขาบ่ได้ได้เลย
อืม แม่น แม่นอยู่
ผมก็น้อยใจอยู่น้องเทือผมต้องหาคนมาเชื่อมให้ผมประสานงานให้ผมแน่
อืม อืม
ว่าผมสิอ่าผมเป็นนักสืบผมมีข้อมูลอ่ะผมเห็นของผมได้
แม่น
อ่าผมจะไปคุยกับเพิ่นอธิบายให้เพิ่นเข้าใจว่านี่นะเป็นสินี่แหละมันขั้นตอนระเบียบของผมนะเหลือใจผมก็ว่าสิลาออกก็ได้บอกตรง
โอ้ยสิลาออกเฮ็ดหยัง
ว่าจะลาออกจากตำรวจแล้วล่ะบอกตรงคุยกับเมียเมียก็บอกอยู่ว่าสิโตนเมียสิโตนผมผมแลนหน้าแลนหลังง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 ซอยไทยบ้านเพื่อก็เห็นตัว
แม่นอยู่จังว่าอั่นเบิ่งอยู่คลิป
บัดว่าผมบ่ลงคลิปกับว่าบ่ลงเฟซกับว่าผมบ่เห็นงาน
อืม
บัดผมเห็นมีผลงานกับว่าผมเด่นเกินหน้าเกินตา มึงสิเอาแนวกลัวเรียกว่าเออประชาชนเขาเดือดร้อนนี่บ่แม่นโรงพักได้แม่นบ่เอ่ย
แม่น
เออนี่มันบ้านส่วนตัวผมเขาแล่นมาหาผม
แม่น
เออชาวบ้านเดือดร้อนแล่นเขามาหาจอนนี่แล้วจบทุกไร่ปิดได้ทุกเขต
แม่น
เออบ่เคยว่าบ่ได้จักเขตขันผมได้ซอย กับบ่ก็เอาเป็นว่าผมดีใจนำนะน้องเด้อ
จ้า
ก็บ่ต้องตกใจกำลังใจจากไอ้จอนนี่นำผู้นึงนะอ่าบักนี่มันก็ต้องคงได้รับโทษไปตามบทลงโทษตามกฎหมาย เข้าสู่กระบวนการทางศาลเสือมึงเห็นกูย่ำเล่นๆเนี่ยเวลากูออกล่ากูก็มีไล่เด้อกูบอกให้เออเห็นกูจวดจวดนั่นมูนี่เออมันก็สิบ่จักเลยมันเป็น เอฟ ซี ผมเลยมันติดตามตลอดยังว่าผมเห็นผมถ่ายกองถ่ายเอ็มวงเอ็มวี
มันว่า
เออเห็นผมออกไปนั่นไม่นี่มันได้มันเบาเออก็ธรรมดาเออแต่มึงก็ทำความผิดมึงเฮ็ดกับเขามันก็รับอยู่ดอกมันก็รับของมันเบิดนั่นแหละเบิดเอ่อกันนั่นแหละก็เอาเป็นว่า เอ่อให้พี่ สบายใจว่าจอนนี่และทีมงานตำรวจอุบลเนี่ยจับของจริง อ่าก็เอาเอกสารเบิ่งเลยเนาะเมื่อกี้เนาะเออเขาก็รับสารภาพด้วยในละในคลิปล่ะขันเบิ่งคลิปจบมันตอนจบมันก็บอกรับสารภาพผมก็เปิดเลื่อนให้เบิ่งอยู่นะเพื่อให้ประชาชนทั้งประเทศได้ยืนยันมั่นใจว่า
จ้า
งานที่สืบสวนอย่างยากแบบนี้สุดท้ายจอนนี่มือปราบและทีมงานก็สามารถจับของจริงได้ครับก็ เป็นกำลังใจให้เป็นได้ไทบ้านไทเมืองบอกเขาวางในแนวบอกสู่ฟังเลย
โอ้ย เพิ่นก็เว้าเนาะเนาะ
โอ้เพิ่นก็ว่า
อืม
ซาเขาหูหูข่าวบนบ้านอยู่เนาะเขาก็เห็นโซเชียลอยู่เนาะเห็น
เพิ่นว่าคันบ่มีจอนนี่นี่สิบ่จับบ่ได้ดอกเพิ่นว่า
อ๋อเขาอ๋อเขาก็ชื่นชมอยู่เนาะ
ไผก็ว่าอยู่ จ้า
นี่เดี๋ยวมีโอกาสผมสิไปกินต้มไก่น้ำอยู่เด้อ
โอ้ย ไปเด้อเด้อ
เด้อต้มไก่
ไปไปหัวหน้าไป
เดี๋ยวสิสิไปเล่นน้ำอยู่ดอกหันได้ผ่านไป
บ่ได้แวะจักเทื่อเนาะเห็นแต่ผ่านเห็นแต่คลิปเห็นแต่เพิ่นไปอยู่แถววรินทร์เพิ่น
เออ
ครับ
ก็ไป
ครับกันจะมีโอกาสผมมาว่าภารกิจหลายนี่หลังจากนี้ก็ต้องมีอีกเคสแน่นี่บ่ได้พาภาคอีแล้วแต่ลูกบอกว่าให้พาไปเซเว่นเนี่ยสิมีเวลาอยู่กับลูกมื้อนึงอยู่ประมาณพอสองชั่วโมงดอกมีอีกเคสนี่แหละอ่าแต่ผมอาจจะซับค่าหลอกมึงบ่รู้หรอกว่าได้เป็นเหยื่อกู
เออ จ้า
เห็นกูเรื่องคลิปเรื่องน้ำมูเนาะมูนี่มูเนาะก็กูอยู่ใส่เออเพราะฉะนั้นแล้วไอ้พวกที่มันใส่จอนนี่นะครับ ให้มึงมาเป็นกูมึงสิเข้าใจอะไรอยากให้มาเห็นแววตาของความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับแล้วคุณจะเข้าใจความรู้สึกนะครับเป็นกำลังใจให้คือเขาเลยเดี๋ยวผ่านไปผ่านมาก็มายามกันเดี๋ยวอีหยังล่ะนี่
จ้า สิมาร้องแพอยู่
เอาขนมมาฝาก
โอ้ยขอบคุณหลายๆเอาผมขอรับแทนทีมงานตำรวจ
จ้า จ้า
ทุกนายนะครับเนาะทั้งสืบสวนสภ.นาโพทั้งสืบสวนกองสืบจังหวัดและสืบสวนม่วงสามสิบและผู้ความชาติทุกท่านผมขอรับไว้ไว้แต่เพียงผู้เดียวผมขอยกเครดิตให้เพื่อนตำรวจไทยทั้งประเทศเช่นกันนะครับผลงานที่ผมได้สร้างความผาสุกให้กับประชาชนนี่นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครอบครัวเอื้อยและก็พี่น้องประชาชนทุกท่านเอาลาไปก่อนครับสวัสดีครับปิดคลิปเลยน้อง